รู้หรือไม่ครับเราสามารถจับมิวได้ตั้งแต่ต้นเกมเลย หลายๆคนน่าจะเคยรู้จักนะครับมิวหรือว่าโปเกมอนในมายาตัวที่ 151 นะครับถ้าเป็นแฟนๆโปเกมอนทั่วไปนะครับน่าจะเคยเห็นวิธีการจับมิวที่นักเก็ตบิดหรือว่ายิม 2 นะครับแต่ว่าตรงนี้เลยครับเราสามารถจับมิวได้ตั้งแต่ต้นเกมหรือว่ายิม 1 นั่นเองนะครับจริงๆมันมีวิธีมากมาย108ที่จะสามารถทำให้โปเกมอนเลเวล100ได้ด้วยแต่ว่าเราแค่นี้ก่อนดีกว่างั้นตอนนี้นะครับถ้าใครอยากจะรู้วิธีการจับมิวให้ง่ายที่สุดงั้นเราไปดูคลิปนี้กันเลยครับ เอาละทุกคนนะครับเบื้องต้นเนาะเราก็เล่น Story Mode ไปจนกว่าจะถึงยิม1นะครับในระหว่างทางครับต้องมั่นใจนะครับว่าเราจะยังไม่สู้กับ คนนี้นะครับเทรนเนอร์คนนี้ต้องข้ามไปก่อนนะครับทีนี้นะครับเราก็รีบจบยิมครับถ้าแบบเน้นเร็วก็เน้นปริมาณโปเกมอนก็ได้ครับจะได้ง่ายขึ้นนะครับจากตรงนี้นะครับให้ทุกคนเคลียร์เทรนเนอร์ตรงนี้ให้หมดเลยนะครับผมแล้วก็ไปที่ภูเขามูลเลยครับ หลังจากที่เข้ามาตรงนี้นะครับทุกคนต้องแน่ใจนะครับว่าเราจะเดินข้ามผู้หญิงคนนี้ไปนะครับ โอเคทีนี้นะครับหลังจากที่เราเดินมาถึงตรงฟอสซิลตรงนี้นะครับให้เราเดินกลับนะครับไม่ต้องไปสู้กับเขานะครับผมเดินกลับไปเลยครับ ทีนี้ครับให้รักษาโปเกมอนที่ยิมหนึ่งก่อนนะครับ ให้เรียบร้อยครับ จากนั้นให้ซื้อเชือกหนีอีกหนึ่งอันนะครับผม แล้วก็ซื้อสิ่งที่จำเป็นเช่นโปเกบอลครับ ไล่ทุกคนกลับมาที่คนนี้นะครับเทรนเนอร์ที่เราไม่ได้ท้าสู้นะครับจากตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับให้เราเดินไปที่เทรนเนอร์โดยที่เรากดสตาร์ทไปด้วยนะครับเพื่อใช้ option หนีครับ โอเคทีนี้นะครับให้เรากด item ขึ้นมาครับก็คือเชือกหนีครับ1อันนะครับ ทีนี้เราก็หนีไปที่โปเกมอนเซ็นเตอร์ครับ หลังจากที่วาร์ปมาถึงตรงนี้แล้วนะครับให้เรากลับไปที่ภูเขามูลอีกครั้งหนึ่งครับจากตรงนี้ครับให้เราสู้กับเทรนเนอร์ผู้หญิงที่เราค้างไว้อยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับให้เคลียร์ผู้หญิงที่เราค้างไว้ตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับผม จากนั้นให้กลับไปที่ฟอสซิลครับนี่ครับ ให้เราสู้กับพ่อหนุ่มเนื้อตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็ทำการ move กลับครับผมแล้วก็ไปที่ item ครับแล้วก็ใช้ escape rope ขึ้นมาครับ ทีนี้ก็จะกลับไปที่โปเกมอนเซ็นเตอร์นะครับจากนั้นครับให้เข้าไปที่ป่าอีกรอบหนึ่งนะครับผมปุ๊บอย่างนี้เลยครับ แล้วมิวก็จะดักอยู่ตรงนี้เลยครับ ตรงนี้นะครับ save เกมจะถูกเปิดขึ้นมา auto โดยที่ผมไม่ได้กดอะไรเลยนะครับและให้กด B เพื่อออกครับ เรียบร้อยครับมิวมาแล้วครับผมครับอันนี้สามารถจับมิวได้ตรงนี้เลยนะครับผมนะ วู้ ง่ายๆเลยนะครับมิวนี่เป็นโปเกมอนตัวเดียวเลยที่ค่า status ทุกอย่างมันเท่ากันหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเลือดกายภาพหรืออะไรทุกอย่างครับเท่ากันหมดเลยนะครับสามารถเรียนรู้ทุกท่าได้ด้วยนะครับ ตัว bug ในวงการเลยก็ได้นะครับตัวนี้